สวัสดีค่ะ ใกล้วันหยุดสงกรานต์กันแล้วนะคะ ไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่าเอ่ย จุ๊บคงไม่ได้ไปไหนคงจะอยู่กรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ เจอกันได้แถวฟิตเนสพารากอนอะไรประมาณเนี้ย คือคนเยอะค่ะ อยู่บ้านดีกว่า แล้วจุ๊บเพิ่งกลับจากระยองด้วย ก็ไปเที่ยวมาแล้ว ไปเที่ยวก่อนสงกรานต์นะคะ โอเคค่ะ วันนี้จุ๊บจะมาทำ How to ให้ดูค่ะ วันนี้ทำเป็นลุค Smokey Eye ค่ะ Smokey Eye สีน้ำตาลเบาๆค่ะ ก็คือจุ๊บจะใช้อุปกรณ์น้อยค่ะ แค่อายแชโดว์สีน้ำตาลเข้ม สีน้ำตาลอ่อนค่ะ แล้วก็มีอายไลเนอร์นะคะ ก็สามารถ create ลุคนี้ได้แล้ว แล้วก็วันนี้ไม่ได้เขียนอายไลเนอร์หนาค่ะ ภูมิใจมาก ปกติจะมีเส้นอายไลเนอร์ที่เอาอยู่คือจะหนานิดนึง แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เขียนหนาค่ะ ก็คือแบบจะเน้นแบบเขียนบางๆ ก็ปัดขนตาให้มันดูหนาๆงอนๆนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นแก้มสีส้มอ่อนๆค่ะ กับปากสีนูดค่ะ คือวันนี้ไม่ได้ทาปากจัด <laughs> ไม่ได้ทาปากสีจัด เพราะว่าตาเข้มแล้วก็เลยจะลดลงมาหน่อย คือปากอ่อนๆนิดนึงถ้าอยากรู้ว่าลุคนี้ทำยังไงค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันเลยเริ่มกันเลยค่ะ ทำไปแล้วนะคะข้างหนึ่ง สิ่งที่ทำไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือจะลง primer ค่ะของ Make Up Forever เอช ดี ตัวเดิมนะคะ แล้วก็จะใช้วันนี้ใช้รองพื้นของ นาเชียโกค่ะ ตัวนี้เป็น Light สามนะคะ สีโกบีสีผิวจุ๊บเนาะ ไม่ได้ขาวกว่าหรือว่าเข้มกว่าค่ะ เป็นสีผิวจุ๊บเลย แล้วก็จะใช้ตัว Benefit Eye Bright ค่ะ ตัวเดิมค่ะ ลงใต้ตาก่อน ให้ใต้ตาดูสว่างสดใส จากนั้นก็คือจะใช้คอนซีลเลอร์ของ Make Up Forever เหมือนกัน ตัวนี้เป็น Full Cover ค่ะ เบอร์สี่ คือลงตรงที่มีกระเล็กน้อย แต่ว่าไม่ได้ปิดมากอะค่ะ ประมาณนั้น แล้วก็จะเป็น คือจูไม่ได้แบบว่าอยากจะปิดกระมากก็เลยแบบไม่ได้ลงหนา แต่ถ้าหนาเนี่ยก็มิดเหมือนกันนะ ตัวนี้เป็นแป้งฝุ่นตัวเดิมค่ะ Laura Mercier กับ Puff ใช้พัฟธรรมดาธรรมดาเนี่ยค่ะ ของยี่ห้อ Magic ที่เคยรีวิวไปแล้วสำหรับแป้งฝุ่นเนาะ โอเคค่ะ ครบแล้วคิ้วค่ะ ลืมเขียนคิ้วด้วยเอ่อตัวอายแชโดว์สีน้ำตาล matte ค่ะ ตัวเดิมนะคะ น้ำตาล matte อะไรก็ได้นะคะ ที่คุณมีกับแปรงค่ะ แปรงหัวตัดแบบนี้เหมือนเดิม ตานี้ทำไปแล้วข้างหนึ่งเดี๋ยวทำอีกข้างหนึ่งให้ดูนะคะ ก็คือสิ่งแรกเลยที่เราจะเริ่มก็คือเราจะใช้ primer ค่ะ ตัวนี้เอ่อตัวเดิมค่ะของ Lola Eyelid Primer ก็ใช้นิดเดียวนะคะ แล้วก็ลงไปที่เปลือกตาก่อนเรียบร้อย จากนั้นก็รอแห้งแป๊บหนึ่งค่ะ ความจริงแล้วตัวนี้มันไม่ได้เป็นน้ำมาก มันไม่ต้องรอนาน วันนี้จุ๊บจะทำเอ่อตรงเบ้าตาก่อนค่ะ ก็จะใช้ตัวแปรงค่ะ เป็นหัวดอกบัวแบบนี้ตัวเดิมตัวนี้เป็นของ Magic เหมือนเดิมค่ะ เบอร์ เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง Magic ก็จะใช้ตัว bronzer ค่ะ เป็น Shading Powder ของ Canmake ตัวนี้เบอร์ ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ เป็นคล้ายๆเอ่อ Eyeshadow Matte สีน้ำตาล ประมาณนี้ค่ะ ที่จะทำ shading ตรงโครงตรงกระบอกตาอย่างเงี้ยค่ะ คุณใช้ Eyeshadow สีน้ำตาลที่คุณมีก็ได้ค่ะ ที่มันเป็น matte ก็คือเราจะ แตะลงไป แล้วก็เคาะ แล้วก็ไล่ตั้งแต่หางตาค่ะ เข้ามาในกระบอกตาของเรา แปรงนี่เขาจะเป็นหัวแบบคล้ายๆดอกบัวปลายจะแหลมนิดนึงใช่ไหมคะ ก็คือแต่ว่าตรงกลางมันจะปุ้มๆก็คือเหมือน blend ไปได้ด้วย แล้วก็เข้าไปในกระบอกตาได้ด้วย ประมาณนี้ค่ะ ก็ขออีกนิดนึง ให้เราดูเหมือนมีกระบอกตาก่อนนะคะ วันนี้ โอเค สิ่งต่อไปที่จะทำค่ะ จุ๊บจะใช้อายไลเนอร์ค่ะ ตัวที่เป็น ตัวนี้จะเป็นของ Maybelline ค่ะ two in one Impact Shadow Liner คือใช้อายไลเนอร์ดินสอตัวไหนก็ได้ของคุณที่มันนิ่มหน่อยอะค่ะ ก็คือจะเปิดเปลือกตาแล้วเขียน inner ด้านในค่ะ จากนั้นก็คือจะลงตรง ขอบ ชิดโคนขนตาด้านบนนะคะ เขียนไปก็คือไม่ไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเขียนไปก่อนเนี่ยค่ะ ให้มันชิดโคนขนตานิดนึงนะคะ ที่เลือกใช้อายไลเนอร์ตัวที่นิ่มหน่อยเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวจุ๊บจะใช้นิ้วค่ะในการ blend โอเคก็ ไม่ต้อง เรียบร้อยมากค่ะ จากนั้นจะใช้นิ้วค่ะในการ blend blend ให้เขาแบบเป็น ฟุ้งๆอะค่ะ ประมาณนี้ค่อยๆ blend ขึ้นมาจากลายที่เราเขียนไว้ คือไม่ต้องถึงตรงกระบอกตานะคะ คือแบบ blend ประมาณ รอยพับเปลือกตาอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้ารู้สึกว่าเข้มไปใช้อีกนิ้วหนึ่ง ค่อยๆ blend ให้มันแบบดู soft อะค่ะ ข้างล่างเลอะไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราเช็ดก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ก็คือ blend ไปก่อนให้มันแบบคล้ายๆว่ามันฟุ้งจากลายที่เราเขียนไว้ขึ้นมาข้างบนนะคะ ก็คือข้างล่างจะเข้มสุด แล้วก็ข้างบนจะค่อยๆอ่อนลงอะไรเงี้ยค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
จากนั้นเราก็จะใช้ตัว Eyeshadow Matte สีน้ำตาลที่คุณมีค่ะ อะไรก็ได้ สีน้ำตาล matte อันนี้ของชุบเป็นใน Palette Big Beautiful Eye ของ Benefit ค่ะ ใช้จนบุ่มแล้ว Eyeshadow สีน้ำตาล matte เนี่ยใช้ได้เรื่อยๆอะค่ะ ก็คือประมาณว่าถ้ามีติดเอาไว้ใช้ทุกอย่างเขียนคิ้วก็ได้ทำอะไรก็ได้ อ่าจุ๊บจะใช้แปรงค่ะ เป็นแปรงหัวฟูๆแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้เนาะ โอเค ก็คือจะลงไป ที่นี้ค่ะ แล้วก็เคาะที่อายแชโดว์สีน้ำตาล matte แล้วก็ แพ็คไปตรงตัวที่เรา blend ด้วยนิ้วไว้เมื่อกี้ค่ะ แพ็คไปเบาๆ แล้วก็ blend เอาค่ะ ใช้แปรงเนี้ย blend ให้มันดูแบบ soft ฟุ้งๆนิดนึง ขออีกนิดนึงนะ ก็ blend ไปเรื่อยๆ แต่ว่าไม่ต้องขึ้นไปถึง กระบอกตานะคะ คือเอาแค่ตรงรอยพับเปลือกตา blend ไป โอเค ได้ประมาณนี้ค่ะ สำหรับไอ้ตรงข้างล่างที่มันดำๆอย่างเงี้ย เราก็เช็ดออกด้วย cotton bud ก่อนเนาะ มันจะได้ไม่ดูแพนด้าเกิน เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมา กลบตรงเอ่อขอบ ที่ต่อระหว่างกระบอกตากับเอ่อที่เราทำ smoky ไว้อะค่ะ ไม่ให้มันเห็นเป็นเส้นชัดเจนจุ๊บก็จะใช้ตัว Canmake ตัวเดิมค่ะ กับแปรง หัวดอกบัวอันเดิม นี่ค่ะ ก็ จุ่มลงไปปึ๊บ เคาะนิดนึงแล้วก็ blend ใหม่ค่ะ ก็คือทำตรงกระบอกตาใหม่ คือถ้าคุณรู้สึกว่ามันเข้มไปคุณก็ blend เข้าไปตรง smoky ได้นิดหน่อยอะค่ะ คือไม่ให้มันเห็นเป็นแบบรอยต่อประมาณนี้ค่ะ Smokey eye นี่ต้องใช้เวลานิดนึงนะ เพราะว่ามันแบบเราต้องดูแบบธรรมชาติคือแบบไล่จากเข้มมาอ่อนอะไรประมาณนี้ให้มันดูแบบฟุ้งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบใช้เวลากับมันนิดนึง ซึ่งแบบจริงๆแล้ว ถ้าใครรีบนี่บางทีมันอาจจะยากนิดนึงสำหรับสิ่งนี้ ก็คือนี่ค่ะตึ๊ดเหมือนเดิม เข้าไปตรงกระบอกตา เลื่อยมาถึงข้างหน้านี่เลยค่ะ โอเค เรียบร้อยจะได้ประมาณนี้ก็คือข้างล่างจะเข้มแล้วก็ไล่ขึ้นไปข้างบนอ่อน แล้วก็มีกระบอกตาสีน้ำตาลนะคือ อันนี้ไม่ใช่ smoky หนักค่ะ คุณทำกลางวันก็ได้เนาะสำหรับเอ่อไฮไลท์ค่ะ วันนี้จุ๊บจะใช้ไฮไลท์ตัวเดิมค่ะ ตัวนี้เป็นอายแชโดว์ของ Smashbox ตัวนี้เป็น Masquerade Palette ค่ะ ก็คือจะใช้ไฮไลท์ตัวสีเป็นอายแชโดว์สีครีมค่ะ ใช้แปรงสะอาดสะอาดนะคะอายแชโดว์สีครีมอะไรก็ได้ แล้วก็ไฮไลท์โหนกคิ้วของเราค่ะ ทำให้โหนกคิ้วของเราดูสูงขึ้น แล้วก็เบลอไอ้ตรงลายที่เราลงตรงกระบอกตาไว้ไม่ให้มันเป็นเส้นชัดเจนนะคะ ก็คือลงไปประมาณนี้ ตรงโหนกคิ้วแล้วก็ขอที่หัวตานิดนึงค่ะ จะได้ดูตาสว่างขึ้น เพราะว่า smoky บางทีถ้าเกิดมันดำหัวตาก็ไม่สว่างก็จะดูแบบไม่สดใสอะไรอย่างเงี้ย ก็คือลงไปตรงหัวตาแล้วก็ blend เข้าไปตรงข้างหน้านิดนึงอะค่ะ ตรงส่วนหน้าของตาของคุณ ก็จะได้ประมาณนี้สำหรับวันนี้จุ๊บจะใช้ gel liner ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วเมื่อวานจุ๊บไปซื้อแปรงที่ร้านเมจิกมาแล้วคุณคนขาย คือจุ๊บอยากได้แปรงอายไลเนอร์แบบเล็กๆประมาณนี้แล้วคุณคนขายเขาก็น่ารักมากเพราะเราบอกว่าเราใช้แปรงเขาแบบมีเกือบทุกอันเขาก็เลยให้เรามาเป็นหัวเล็กๆอย่างเงี้ยสำหรับเขียน liner เส้นเล็กๆอะค่ะเป็นเมจิกไม่มีเบอร์นะคะ ตัวนี้เป็นแปรงเล็กๆแบบเขาน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็จุ๊บก็บอกว่าเออจุ๊บใช้แปรงเขาแบบหลายอย่าง แล้วก็คุณภาพมันดีหรือชอบก็แนะนำคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ขอบคุณมากเลยแบบลูกค้าน่ารักแนะนำอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยแถมให้เรามาเราก็เลยอุดหนุนซื้อพัฟเขามาสองอันพัฟแป้งฝุ่น ก็คือจุ๊บจะใช้ gel liner ตัวนี้ค่ะของ Bobbi Brown สี Black Ink ค่ะเบอร์หนึ่งแล้วก็เอาแปรงจุ่มลงไปอะค่ะเมื่อกี้แล้วก็ปาดให้มันไม่เป็นก้อนๆประมาณนี้ค่ะ แล้วก็คือจุ๊บจะลงตรง inner ค่ะ ที่เมื่อกี้เราลงดินสอไว้แล้วก็คือขออีกนิดนึงให้มันชัดเจนขึ้น วันนี้ไม่ได้เขียน liner หนานะคะ ถ้าเกิดว่าเขียน liner หนาเราจะไม่เห็น smoky ที่เราทำไว้ เพราะฉะนั้นก็คือจะเขียนเฉพาะ inner แล้วก็ชิดโคนขนตาที่สุดเลยค่ะ เปิดเปลือกตาขึ้นมา แล้วก็เขียนลงไป อาจจะเป็นภาพที่น่ากลัวนิดนึง แต่ว่า เป็นสิ่งที่ต้องทำ เขียน inner ประมาณนี้ สำหรับบางคนที่ใช้เอ่อตัวดินสอเขียน inner แล้วมันเป็นแพนด้าระหว่างวันมันย้อยลงมาอะไรประมาณนั้นก็คือใช้ตัวเจลช่วยได้นะคะ แต่ว่าน้ำไม่แนะนำเพราะว่ามันมักจะเข้าตาคุณ ก็คือประมาณนี้ขอสองข้างให้เท่ากันหน่อย แปรงอันนี้มันจะเล็กๆอะค่ะ ก็คือประมาณว่า สามารถชิดโคนขนตาได้ ได้อายไลเนอร์เส้นเล็ก อะไรประมาณนี้ โอเค เรียบร้อยค่ะ ได้ประมาณนี้ก็คือจริงๆแล้วแทบจะไม่เห็น liner เลยเนาะ ขอเติมหน่อย นิดนึงนิดนึงพยายามอย่าให้เอ่อเป็นช่องนะคะ คือทำให้มันชิดโคนขนตาแล้วก็ให้มันสม่ำเสมอกันด้วย มือใหม่อาจจะยากนิดนึงค่ะ พวกเจล liner อะไรประมาณเนี้ย จูฝึกนานทีเดียว โอเคค่ะ สองข้างเท่ากันแล้ว ตัวเจลนี่มันติดแน่นทนนานจริงๆนะ เมื่อวานไปออกกำลังกายมันก็ไม่ได้ลบเลือนไปแม้แต่น้อย สำหรับขอบตาล่างค่ะ เราจะเบาๆนะ เราจะใช้แปรงนี้ค่ะ เป็นของเมจิกเหมือนกัน แต่ว่าเบอร์หายไปแล้ว เป็นแปรงแบบหัวแน่นๆนิดนึง เล็กๆ ก็คือจะจุ่มอ่าอายแชโดว์ค่ะ สีน้ำตาลเข้มสีเดิม เบาๆค่ะ แล้วก็อ่า light ตรงขอบตาล่างของเรานิดนึง ตั้งแต่ข้างหลังมาจนถึงประมาณกลางตาประมาณนี้ค่ะ ให้มันดูฟุ้งๆนิดนึง เพราะว่าเรามีข้างบนฟุ้งแล้วข้างล่างเราจะต้องมีอะไรสักหน่อย ประมาณนี้โอเค อันไหนที่รู้สึกว่าดำเกินไปหรือว่าเลอะเทอะ ก็เช็ดออกได้ค่ะ ค่อยๆเบลนไป เราก็จะได้ smoky เบาๆ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราจะดัดขนตากันค่ะ ที่ดัดขนตาอันเดิม ก็คือดัดไป สามสี่ step แล้วแต่คุณเนาะ ให้ขนตาเรางอนๆ สวยงาม คือจุ๊บไม่เน้น ใครจะติดขนตาก็ได้ค่ะ ลุคนี้ถ้าใครติดขนตาก็ จะดูขอบตาของคุณชัดมากขึ้น แล้วก็ขนตาหนาเป็นแพแต่จุ๊บไม่ค่อยชอบอะค่ะ แล้วก็คิดว่าจะไปออกกำลังกายตอนเย็น เพราะฉะนั้นถ้าติดขนตาแล้วเหงื่อไหลมากอาจจะร่วงได้ ก็เลยเออไม่ติดดีกว่าอะไรประมาณนี้ แล้วก็ใช้ตัวเดิมมาสคาร่าค่ะของ Majolica Lash King ค่ะ ปัดขนตาให้ดูงอนงาม วันนี้จุ๊บใช้เวลากับตาเยอะนิดนึงนะคะ ถ้าวิดีโอยาวขอโทษด้วยจริงๆแล้วคือ Smokey eye มันต้องใช้เวลาในการ blend นะคะ ถ้าเกิดว่ามัน ดูไม่เนียนไม่ฟุ้งมีเส้นหรือว่าเข้มอ่อนแปลกๆด่างๆ มันก็จะแปลกๆ แล้วก็ปัดซ้ำให้แบบดูยาว และหนา เหมือนติดขนตาปลอม จุบชอบมาสคาร่าตัวนี้มากเลยอะรู้สึกว่าปัดแล้วขนตามันยาวขึ้น แล้วก็ถ้าปัดเยอะๆมันก็หนาได้อย่างเงี้ย รู้สึกว่ามันแบบทำให้เราเหมือนติดขนตาปลอมเลยอะ แล้วมันก็กันน้ำอะบางคนบอกมันเป็นแพนด้าแต่จุ๊บไม่เห็นว่ามันเป็นนะก็คือเมื่อวานไปออกกำลังกายอะไรอย่างงี้มันก็ไม่เห็นเป็นแพนด้าเลย ทนเชียวหรือว่าตาเราไม่ค่อยมันไม่รู้ว่าแต่ว่าเสร็จแล้วค่ะขนตาล่าง
โอเค
ก็จะได้แบบ smokey eye ประมาณนี้ก็คือเบาๆค่ะแล้วก็มีขนตายาวๆใครอยากติดขนตาก็จะดูแบบเด่นขึ้นอะไรประมาณนี้ต่อไปเราเริ่มกันที่หน้าของเราวันนี้จุ๊บจะใช้ ตัว shading ตัวเดิม Can Make ตัวนี้เป็น shading powder ที่ matte ตัวเดิมกับแปรง ตัวที่ใช้สำหรับ ลง bronzer ของจุ๊บ เพื่อให้หน้าดูผอม แล้วก็ล้อมกรอบหน้าด้วยนะคะวันนี้ ภูมิใจมากเราไม่ได้เขียนอายไลเนอร์หนาไม่ใช่เส้นที่เอาอยู่ของเราเป็นอายไลเนอร์บางๆแต่ว่า ดู smoky เบาๆ ดูแปลกใช่ปะเป็นลุคที่แปลกไป ล้อมกรอบหน้าค่ะ น่าจะได้ดูผอมๆนิดนึง จริงๆแล้วหน้าไม่ได้ผอมจริงแต่แบบ ใช้ bronzer ช่วย แล้วก็แบบเดิมค่ะจุ๊บจะปาด bronzer ทั่วหน้าด้วยแปรงแป้งอันใหญ่ๆคือจุ๊บไม่ชอบหน้าขาวนั่นเองใครชอบหน้าขาวก็ ข้ามไป โอเค ได้ตาประมาณนี้ สวยดีนะลุคนี้ แต่ว่าเราไม่ได้ทำบ่อยเพราะว่าบางทีมันใช้เวลาในการ blend เยอะ ก็สร้างสันจมูกกันนิดนึงค่ะ ด้วยแปรงอันเดิมค่ะ แปรงหัวฟูๆอันเดิม ใช้ shading ลงไปข้างจมูกค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเราจะปัดแก้มวันนี้จุ๊บใช้ชูเอมูระค่ะ M Peach เบอร์สี่สิบสี่ค่ะ เป็นสีส้ม matte กับแปรงปัดแก้มหัวฟูๆ ยังไงก็ได้ค่ะที่คุณถนัด ก็ปัดแก้ม ยิ้มนิดนึง วันนี้ขอแก้มเยอะนิดนึง ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราจะมีไฮไลท์ค่ะ ไฮไลท์วันนี้จะใช้ Hungry Heart ของ NARS เหมือนเดิมค่ะ เป็นสีครีม ไฮไลท์สีขาวครีมออกประกายทองทองค่ะ กับแปรงไฮไลท์ตัวเดิม แบนๆของจุ๊บ แล้วก็จะลงไปตรงโหนกแก้มค่ะ เลื่อยขึ้นไปถึงข้างบนเลยเป็นตัว C ไฮไลท์สันจมูกหน่อยนะ แล้วก็ตรงปาก โอเคค่ะ เรียบร้อย สิ่งที่จะทำต่อไป คือการปัดแป้งปัดแป้ง <laughs> ทั่วหน้าค่ะ ก็คือจะใช้ตัวเดิมค่ะ เป็น แม็ก Prep and Prime ตัวเดิม ปัดไปทั่วหน้าของเรา เป็นการ finish look ให้ทุกสิ่งดูกลมกลืนกัน โอเคค่ะ วันนี้ปากจะเบามากนะ ปากเราจะใช้ lip liner สีนูดค่ะของ Number seven ลงเลยทั่วปาก อันนี้ลงลิปมันไปก่อนแล้วนะคะ ก่อนแต่งหน้า ตาดำแล้วนะคะ วันนี้เราจะปากสีนูด โอเค เรียบร้อยค่ะ นูดอันนี้ไม่ป่วยมากนะคะ ดูสวยงาม คือเป็นแบบออกสีส้มชมพูนูดๆอะไรประมาณนี้ ก็เสร็จแล้วค่ะ ลุควันนี้สำหรับ Smokey Eye เบาๆค่ะสำหรับกลางวันใครไม่อยากแต่งดำมากเนาะปัดขนตาหนาๆค่ะ งอนๆดูน่ารักสดใส แล้วก็มีแก้มสีส้มค่ะ แล้วก็ปากสีนูด เบาๆ ใครอยากเติม gloss ก็ได้นะคะ แต่จูไม่ค่อยชอบ gloss ซึ่งแค่นี้โอเคออกไปกลางวันได้แล้ว วันนี้อายไลเนอร์ไม่หนานะ เป็นแบบ ลุคใหม่ปกติฉันต้องเขียนอายไลเนอร์หนามีเส้นที่เอาอยู่ แต่ว่าวันนี้แบบไม่หนามากอะ ภูมิใจทำได้ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเลย บ๊ายบายค่ะ